ข้าจะถอดหัวใจให้เจ้า เจ้าจะได้ไม่มีวันตาย ความอับอายที่รบแพ้พาลีมันไม่ดีแผลนี้จดจำฝังใจ ผ่านไปนานเท่าไร ใจของทศกัณฐ์นั้นก็ไม่มีวันลืม พิธีสงสนานอาบน้ำขององคต ทศกัณฐ์จึงถือโอกาสแปลงกายเป็นปูใหญ่ เพื่อจะเข้าไปบดขยี้องคตให้ตายไปกับมือ การแก้แค้นของทศกัณฐ์จะสำเร็จหรือไม่นั้น เรื่องราวทศกัณฐ์ถอดหัวใจจะสนุกแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ ผ่านไป10 ปี องคตลูกของพาลีก็เริ่มเติบใหญ่ พาลีจึงได้จัดพิธีอาบน้ำสงสนานให้กับองคตบริเวณแม่น้ำยมนา เพื่อเสริมสิริมงคล นางดาราเมียของพาลี เขาก็ได้เฝ้าเลี้ยงดูองคตเหมือนลูกตนแท้ๆ พาลีได้สั่งให้บริวารกองทัพลิงจัดสถานที่บริเวณแม่น้ำที่จะทำพิธีเขาสั่งให้ทัพลิงไปเชิญฤาษีที่มีฤทธิ์แก่กล้ามากมายหลายท่านมาร่วมงานลูกชายตน กระทั่งข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงเมืองลงกา เอาละงานนี้ทศกัณฐ์มันจำฝังใจ ผ่านไป10 ปี แขนนี้ต้องชำระองคตคือเสี้ยนหนามตำใจ เป็นพยานรักของไอ้พาลีกับนางมนโท โอ้โหทนไม่ไหวทำให้ทศกัณฐ์เหาะไปชำระแค้นที่เมืองขีดขิน ที่จริงเขาก็สู้พาลีไม่ไหว แต่ความแค้นมันฝังใจบรรลัยกันไปเลยข้างหนึ่ง เมื่อทศกัณฐ์มาถึงบริเวณพิธี เขาจึงแปลงกายเป็นปูใหญ่ แล้วเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในแม่น้ำใกล้กับที่ทำพิธี ดักซุ่มรอหาโอกาสฆ่าองคตหากองคตออกมาเมื่อไรในใจจะจับฆ่าให้ตายไปกับมือ จากนั้นมีเสนาไพร่พลลิงออกมาตรวจตรา แล้วมาพบกับปูใหญ่ในร่างแท้คือทศกัณฐ์พวกเขาจึงเข้าจับปูใหญ่เพื่อไล่หนีออกจากงาน ทศกัณฐ์ในร่างปูใหญ่ไม่ยอม จึงพยองพองขน ปูใหญ่ได้วิ่งไล่ไพร่พลลิงจนหนีแตกกระเจิงไพร่พลทัพลิงจึงวิ่งไปรายงานพาลีว่าพวกข้าได้พบกับปูใหญ่ตัวหนึ่ง มันเข้ามาก่อความวุ่นวายในงาน มันร้ายกาจมาก หากเราไม่จัดการมันตอนนี้ มันจะเข้ามาทำอันตรายกับองคตได้ เมื่อพาลีได้ยิน เขาคิดในใจ มันคงไม่ใช่ปูธรรมดาแล้วล่ะจากนั้นเขาจึงเข้าไปดูด้วยตัวเองปูใหญ่ในร่างทศกัณฐ์นั้นมีความคิดฝังใจเขาเจอพาลีเมื่อไรจำต้องผวาตัวสั่นไปเมื่อทั้งสองมาประจันหน้ากันทำให้ทศกัณฐ์ตกใจแล้วเขาก็ได้กลายร่างมาเป็นทศกัณฐ์จากนั้นทั้งสองก็เข้าสู้กันพลังของทศกัณฐ์นั้นก็ลดลงครึ่งหนึ่งถึงจะสู้พาลีให้ตายก็มิวายจำต้องพ่ายแพ้พาลีไปในที่สุดพาลีก็จับทศกัณฐ์มัดไว้แล้วให้ทัพลิงเอาทศกัณฐ์มาด่าประจานจนเขาอับอายขายขี้หน้าไหนว่าเป็นถึงกษัตริย์กรุงลงกาแต่แกกลับมาแพ้พ่ายยับเยินคราวที่แล้วแกก็เผชิญกับความแพ้พ่ายมาทางฝ่ายพาลีเขาก็ได้ทำพิธีสงสนานให้องคตมีฤาษีขันทีมากมายมาร่วมสงสนานจนพิธีนั้นก็เสร็จสับกลับไปด้วยดีพาลีจึงกลับมาหาทศกัณฐ์เป็นไงล่ะคราวที่แล้วแกก็สู้ข้าไม่ได้ข้าอุตส่าห์คืนเมียให้เจ้าไปทำไมยังมากล้าซ่าอีกงานนี้คราวนี้ข้าจักไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆจากนั้นพาลีจึงให้ทัพลิงเอาเชือกมัดทศกัณฐ์ให้แน่นหนาแล้วนำมาให้องคตลากจูงเล่นเหมือนสัตว์เลี้ยงทศกัณฐ์อับอายขายขี้หน้าจำต้องกลายมาเป็นของเล่นเด็ก10 ขวบองคตจึงผูกเชือกลากจูงทศกัณฐ์เล่นอย่างเบิกบานสำราญใจต่อมาเขาก็ได้เอาข้าวปั้นเหลือเดนจากนางกำนันให้ทศกัณฐ์กินทศกัณฐ์ตัวก็ใหญ่แต่ทำไมได้ข้าวปั้นก้อนเล็กนิดเดียวซึ่งตามประสาเด็ก10 ขวบคือองคตนั้นเขาไม่ให้ทศกัณฐ์กินข้าวเยอะเพราะเกรงว่าหากทศกัณฐ์กินเยอะเขาจะกลับมามีกำลังองคตนั้นก็ได้เลี้ยงเล่นกับทศกัณฐ์อยู่ถึง7 วันต่อมาพาลีเกิดนึกสงสารเขาจึงได้ปล่อยทศกัณฐ์กลับเมืองไปคิดเสียว่าเป็นการทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยป่าก็แล้วกันเรื่องนี้จึงทำให้ทศกัณฐ์เจ็บช้ำระกำใจทนไม่ไหวจริงๆถูกพาลีย่ำยีไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นกษัตริย์ของเมืองลงกาเอาเสียเลยเขาร่ำให้เสียใจอยู่สักพักจากนั้นทศกัณฐ์จึงให้เสนายักษ์ไปเชิญพระฤาษีโคบุตรมาหาตนอีกหนเมื่อพระฤาษีโคบุตรมาถึงทศกัณฐ์จึงตัดพ้อไปว่าอาจารย์ไหนว่าท่านสอนวิชาให้ข้าทุกอย่างดีแล้วแต่ทำไมข้าถึงสู้ไอ้พาลีไม่ได้สักที ท่านสอนวิชาให้ข้าไม่ได้หมดใช่ไหม ทำไมข้าแพ้มันถึงตั้งสองหนติดติดกัน ทำไมท่านอาจารย์ไม่สอนวิชาให้ข้าหมดจนเสร็จทุกกระบวนท่าเลย ในที่สุดฤาษีโคบุตรจึงกล่าวไปว่าเดี๋ยวข้าจะสอนวิชานำพาถอดหัวใจออกจากร่างกายเพื่อไม่ให้ใครมาทำร้ายเจ้าตายได้อีก เจ้าจะเป็นอมตะไม่มีวันตาย จากนั้นทั้งสองจึงได้ทำพิธีถอดหัวใจทำให้ทศกัณฐ์นั่งทำพิธีซึ่งกินเวลายาวนานไปถึง9เดือน9ปี9วันกันเลยทีเดียว ระหว่างทำพิธีนั้นทศกัณฐ์ก็อดอาหาร เขานั่งสมาธิทำพิธีนานจนทำให้พิธีถอดหัวใจของทศกัณฐ์ได้สำเร็จเสร็จสรรพลงดังใจหมาย หัวใจได้แยกออกจากร่างกาย ทศกัณฐ์บอกอาจารย์ไปว่าข้าจะขอเก็บหัวใจข้าไว้ที่เมืองลงกาข้าว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะมีองครักษ์ยักษ์รักษาเฝ้าไว้ตลอดเวลาฤาษีโคบุตรจึงบอกไปว่าไม่ได้หากเก็บหัวใจเจ้าไว้ใกล้กับร่างกายธาตุทั้งสองอยู่ใกล้กันหัวใจนั้นมันจะพยายามกลับคืนเข้ามาอยู่ในร่างกายเจ้าเหมือนเดิมเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกายดังนั้นแล้วต้องจับแยกไว้ไกลจากกันเดี๋ยวอาจารย์จะนำไปเก็บไว้ในอาสมของข้าเองจากนั้นมาหัวใจของทศกัณฐ์ก็ได้นำไปเก็บไว้ที่กุฏิอาสมของฤาษีสืบเรื่อยมาเรื่องราวทศกัณฐ์ถอดหัวใจก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้หากชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยครับ